สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube นะ เมืองตลุงผักสดนะครับ คลิปนี้ก็พามาชมที่ร้านเหมือนเดิมนะ ที่ร้านที่เราก็ได้ครับ ที่เราขายทุกวันนะครับ ที่ร้านครับ เปิดขาย 24 ชั่วโมงนะครับ តម្លៃច្រកថងเลยមក ដាក់ពីរផ្លែ ពីរផ្លែម៉ត់ទេ តាមផ្លែម៉ត់ងាយទេ
โอ้ย ยอดแล้ววะ
บรรยากาศทางร้านครับ ฝนตกครับ ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ฝนตกเมื่อกี้นะครับ บรรยากาศฝน ปลายฝนต้นหนาวนะครับ วันนี้รู้สึกว่าเงียบๆ ลูกค้าไม่มีนะ ตึงๆ
เมาโดนทุกวันเลยมั้ง
เออเนอะ
อะไรดีครับ
กระเฉด กระเฉดระวัง วางตรงนี้ก็ได้ ในกระเฉดอะ ลื่น แล้วย่อย เดี๋ยวกรอกอันนี้มาใส่ เออ อะ ลื่นนู่นเลย ต้องเพ่นเลย โอ้ ใครปอประกาศไว้เปลือกเนี่ย
เมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วผมตั้งประมาณนี้ รถเร็วมากเลย
รถเร็วอะ เขาปอก อ่ะ ยกไปตั้งนู่นแหละ ตั้งตรงนู้นแหละ เขาปอก
ไม่ใช่ว่าเยอะนะ เขาปอก
เออ นู่น นู่น ขยะ เออ ยกวางทั้งนั้นแหละ เออ นะ นูหอยเวีย เออ นั่นแหละครับ เปงเลย ใส่ได้สองอันนู่น ตะกร้า บะจองទេ មក ញី บะจองទេ លក់ចុះហើយ ขายเลย มัดละ 10 บาท 10 บาท มัดละ 10 บาท 15 บาท ขายไปตามนั่นแหละ
ลูกผมเยี่ยมมากเลย
มัดใหญ่ก็ขาย 25 มัดเล็กก็ขาย
ผม 5 บาทครับ
เออ มัดเล็กก็ขาย
5 บาท บาทดี
ไม่ต้องไปทำหรอก เสียเวลา มันเสมอเสมอกันไหม
ไม่ก็
ก็บางอันใหญ่บางอันเล็กเนาะ เออ เอา ขายมัดละ 15 บาทอะไรประมาณเนี้ย มัดใหญ่ก็ 20 บาทอะไรอย่างเงี้ย นี่เราก็ไปวางขาย เออ ถ้ามันเล็กมากก็เอามาดูใกล้เคียง ភ្លៀងត្រេងមិញ นี่ភ្លៀងត្រេ
แน่นอน
เออ เตียนភ្លៀងហើយ
ทำ ของเขา ผมที่เราเคยกลายเป็นไม่เคยตรก ติดตรกมาหน่อยกี่หาตรกของเขา
เออ นี่ก็แกหาสเราพุงจรดสเราเกลียวเกลียว
เอ้ย พวกตากข้าวสงสารผม
โอ้ ตากข้าวเอาเก็บมันเตือนก็จบ
ที่ได้เตรโมหน่อย พิเศษนี่ยอมหมดหลัง ไปนี่ไปดูเราบาจงจรก เตรละออเลย
จะจรดได้จ้ะ
โน่น
ครับ
ถ้าทำให้กินมันเตือนจรดนะมันจรดละออเลย แต่ดูเลยเต็มร้อยเลย แต่ถ้าปัดปีน้องก็มึงเลย
เออ กรอกสองลูก 10 บาท สองลูก 10 บาทไปเลย พี่ชัย ส้มเราเป็นไงพี่ เราจะกรอก 2 โล 50 ไหม
เงียบกริบเลยครับส้มแบบ
เอางั้นเลยบอก
ครับพี่ มัน
หลายวันแล้วเนาะ
ตะติงโนงนะพี่
ใช่แล้ว
มันนิ่มหมดอะ แต่ว่านิ่มอะมันได้กินได้อยู่
เอาโลหนึ่ง 20 บาทก็พอเนี่ย
เอาขายโล 20 บาท
ครับ ขายโล 20 กว่า
ขายแล้วก็ปักป้ายมา เดี๋ยวถามเจ๊ก่อน เอาไปถามก่อน เออ มันอยู่อย่างเงี้ยหลายวันแล้ว เอาไปไหนอีกลูกพี่